สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้ประมาณ 3-4 ปีแล้ว แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งอาการก็ดีขึ้นตามลำดับครับผม ก็เป็นเรื่องปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนาะที่อยากจะหาข้อมูลด้วยตัวเองเพราะว่าอยากจะหายจากไอ้โรคไอ้กรดไหลย้อนเนี่ยเพราะเป็นแล้วทรมานมาก ก็ข้อมูลที่ผมนำมาหาเนี่ยมีแหล่งอ้างอิงนะครับผมสามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้ตรงที่ช่องคำอธิบายนะครับผมจะโพสต์ลิงก์ไว้ให้ ก็ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะของคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยที่เราจะรู้ว่าเราต้องหลีกเลี่ยงพวกอาหารเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดใช่ไหมเพราะว่าอาหารเผ็ดจัดเนี่ยอาจจะเพิ่มกรดในกระเพาะได้ก็ทำให้เราทรมานมากกว่าเดิมแต่ว่านมเนี่ยเรากินนมได้ไหม คือ นมอ่ะมันก็ไม่ได้เข้าข่ายอะไรพวกนี้ใช่ไหมนมมันก็ไม่ได้เผ็ดนมก็ไม่ได้เปรี้ยวนอกจากว่าคุณกินนมบูดครับ ก็ผมอยากจะบอกว่า คนเป็นกรดไหลย้อนเนี่ย นมเนี่ย ก็ต้องบอกว่านมวัวควรหลีกเลี่ยงครับผมแต่ว่าเราสามารถกินนมที่ฉลากเนี่ยเขียนว่าแลคโตสฟรีได้หรือว่าไม่มีแลคโตสครับ ผมจะอธิบายแบบง่ายๆให้ฟังนะครับ คือนมวัวเนี่ยมันสามารถกระตุ้นอาการกรดไหลย้อนได้ง่ายมาก พี่ๆคงเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าเราเวลาเราเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยเราต้องหลีกเลี่ยงพวกชีสพวกไอศครีมหรือว่าชานมไข่มุกด้วยเพราะว่าส่วนประกอบอ่ะมันมีนมวัวอยู่ด้วยครับผม ในนมวัวเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่าแลคโตสอยู่ซึ่งร่างกายคนเราไม่เหมือนกันครับ บางคนในกระเพาะอ่ะไม่มีเอนไซม์ที่เอาไว้ย่อยแลคโตสครับถ้าหากไม่ย่อยอ่ะไม่มีให้ย่อยอ่ะมันก็จะทำให้เราท้องอืดท้องเฟ้อแน่นท้องจุกท้องแล้วการพวกนี้เนี่ยมันจะกระตุ้นให้การกรดไหลย้อนของเราอ่ะยิ่งแย่กว่าเดิมครับ แล้วถ้าเราอยากกินนมอ่ะต้องทำยังไงเราก็ต้องกินนมที่ไม่มีแลคโตสครับอ้าว แล้วเราจะรู้ได้ไงว่านมไหนไม่มีแลคโตสไม่เป็นไรครับผมทุกฉลากทุกขวดเนี่ยมันเขียนไว้อยู่แล้วครับผมว่าขวดไหนอะนมไหนไม่มีแลคโตสหรือว่าแลคโตสฟรีซึ่งมันจะเขียนไว้ที่บรรจุภัณฑ์ข้างหน้าเลยครับผมเวลาพวกพี่ๆไปเซเว่นหรือว่าไปท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยมันจะมีเขียนไว้ทุกขวดเลยครับผม เรื่องกระเพาะไม่มีเอนไซม์เนี่ยไม่ต้องคิดมากครับผมมันก็เหมือนกับอาการแพ้ยาครับผมคุณแพ้ยานี่แต่คนอื่นไม่แพ้ยาหรือว่าบางคนกินกุ้งได้บางคนกินกุ้งไม่ได้ไม่มีเอนไซม์มันก็เหมือนกันครับผมไม่ต้องไปคิดมากเพราะว่าร่างกายคนเราเกิดมาไม่เหมือนกันอยู่แล้วก็ถ้าหากคุณกินนมไม่ได้ คุณก็ไปกินนมที่ไม่มีแลคโตสก็แค่นั้นแหละครับผมวิธีแก้ไข ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผม อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็เหมือนกับอาการกรดไหลย้อน บางคนอะไรอะ บางคนกินกาแฟได้ บางคนกินกาแฟแล้วก็มีอาการของกรดไหลย้อนเลย คือมันไม่เหมือนกัน ก็ อาจจะต้องทำใจนิดนึงอะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผม ผมทำคลิปเกี่ยวกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมาย สามารถแวะเข้าไปดูได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ขอบคุณมากครับ